สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา เตรียม3พร้อมรับเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 กำชับ 18 โรงเรียนในสังกัดเตรียมความพร้อมดังนี้ พร้อมที่ 1 บริบทความปลอดภัย ได้แก่ความพร้อมด้านกายภาพ สุขภาพ ห้องเรียนมาตรฐาน อาคารสถานที่ปลอดภัย ใส่ใจห้องสุขา สะอาดตา ห้องครัว สายไฟรั่วต้องจัดการ รักษามาตรการโควิด-19 สกรีนสุขภาพกายสุขภาพจิต พร้อมที่ 2 ใส่ใจบริการ ได้แก่ความพร้อมด้านคุณภาพ มีแผนปฏิบัติการ มอบหมายงานรับผิดชอบ ส่งมอบหนังสือและอุปกรณ์ ครูผู้สอนมีแผนเตรียมการ ดำเนินงานอาหารกลางวัน อาหารเสริม พร้อมที่ 3 บริการประทับใจ ได้แก่ความพร้อมด้านบริการ ประชุมครูก่อนเปิดภาคเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ขับเคลื่อนนโยบายแห่งความสุข ด้วยนโยบาย 3 ดี 4 สร้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา นำโดยผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา มุ่งมั่นใส่ใจ เพื่อให้โรงเรียนมีความพร้อม และสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ปกครอง ว่านักเรียนทุกคนมีความปลอดภัยขณะอยู่ในโรงเรียน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา โดยได้กำชับให้กับทางโรงเรียนในสังกัดได้ดำเนินการตามมาตรการสำคัญ 3 พร้อม คือบริบทปลอดภัย ใส่ใจบริการให้บริการประทับใจ โดยได้จัดทีมงานออกตรวจเยี่ยม ติดตามความพร้อมในการเตรียมการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาในสังกัด เพื่อที่จะให้ผู้เรียนได้มาเรียนอย่างปลอดภัยและมีความสุขตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งได้รับรายงานในเบื้องต้นว่าทุกโรงเรียนในสังกัดมีความพร้อมที่จะรองรับการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัยและมีความสุขครับ